ศรีสุวรรณ บุกจี้รัฐมนตรีว่าการอุดสอบโครงการอบรมอาชีพดีพร้อม ยุคสุริยะ ส่อทุจริต เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกสิบหก ที่กระทรวงอุตสาหกรรมนายศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินและคณะได้เดินทางมายื่นคำร้องถึงนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมเพื่อขอให้ตั้งคณะกรรมการพิเศษขึ้นมาสอบอดีตรัฐมนตรีอุตสาหกรรมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอดีตเลขารัฐมนตรีอุตสาหกรรมและอดีตอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ปลัดอุดและบริษัทเอกชนที่ได้งานว่าดำเนินโครงการอาชีพดีพร้อมงบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทที่ส่อไปในทางทุจริตล็อกสเปกและฮั้วกันหรือไม่ ทั้งนี้สืบเนื่องจากรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมคนก่อนหน้านี้ได้ขออนุมัติงบกลางให้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตใช้ดำเนินโครงการพัฒนาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้ชุมชนดีพร้อมอาชีพดีพร้อมวงเงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท แต่พบว่าเป็นการใช้งบประมาณงบกลางอาจไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ โดยอาจมีการฮั้วและล็อกสเปคไปฝึกอบรมให้กับประชาชนในพื้นที่ของผู้สมัครพรรคการเมืองเดียวกับรัฐมนตรีและใช้หน่วยงานของรัฐเอื้อประโยชน์ให้แก่พรรคการเมืองดังกล่าว อีกทั้งอาจมีพฤติกรรมการเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทเอกชนบางรายโดยการจัดซื้อจัดหาอุปกรณ์หรือวัสดุที่ใช้ในการอบรมจากบริษัทที่ใกล้ชิดกับเลขาส่วนตัวของรัฐมนตรีอุดขณะนั้นโดยเป็นการซื้อจากบริษัทเดียวทั่วประเทศที่เป็นบริษัทผู้ใกล้ชิดกับฝ่ายการเมืองและในการดำเนินการจัดฝึกอบรมแต่ละจังหวัดมีการหักหัวคิวค่าวิทยากรและเบิกการจ่ายค่าวิทยากรเกินความเป็นจริงบางพื้นที่ไม่ได้มีการจ่ายจริงและมีการหักหัวคิวค่าใช้จ่ายในส่วนของผู้เข้าร่วมอบรมบางพื้นที่ไม่ได้มีการจ่ายจริงไม่ได้มาอบรมจริงแต่เบิกเต็มจำนวนใช่หะ หรือไม่ กรณีดังกล่าวมีผู้ไปร้องเรียนให้คณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรชุดก่อนหน้านี้ตรวจสอบซึ่งพบว่าเป็นจริงตามร้องแต่ต่อมามีการเกี้ยเสียกันโดยมีการแบ่งโซนอบรมลงตัวเลยไม่มีการตรวจสอบต่ออันเป็นข้อพิรุธซึ่งปัจจุบันคนถูกตรวจะสอบกับคนตรวจสอบกลับกลายมาอยู่พรรคการเมืองเดียวกันได้เป็นรัฐมนตรีเหมือนกันไปแล้วแต่งบประมาณแผ่นดินกลับถูกนำไปละลายน้ำสร้างประโยชน์ให้กับนักการเมืองและบริษัทผู้ได้งานที่เตรียมกันไว้แบบเจาะจงแต่ยังหาผู้รับผิดชอบไม่ได้ ด้วยเหตุดังกล่าวองค์การรักชาติรักแผ่นดิน จึงนำความมาร้องเรียนให้รัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมคนใหม่ได้สั่งการให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบอดีตรัฐมนตรีอดีตเลขารัฐมนตรีและอดีตอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและเอกชนว่ามีการฮั้วล็อกเป๊กให้กับบริษัทผู้รับจ้างเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับนักการเมืองหรือพรรคการเมืองที่สอบไปในทางที่ทุจริตและประพฤติมิชอบอันขัดต่อพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบ และพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ประกอบระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือไม่หากตรวจสอบแล้วเป็นไปตามข้อร้องเรียนให้ส่งเรื่องไปยังปปช.เพื่อดำเนินการเอาผิดตามครรลองของกฎหมายต่อไปแต่หากยังเพิกเฉยหรือลูบหน้าประจมูกกันองค์กรรักชาติไปไปยื่นปปช.เสียเอง นายศรีสุวรรณ กล่าว